รีวิวกันสั้นๆนะครับกับ E&C บีบีกันนะครับรุ่น Glock 17 Gen 5 นะครับรีวิวสั้นจริงๆเราไปเริ่มกันที่จุดเด่นของมันเลยดีกว่านะครับก็ตัวปืนเนี่ยเป็นแบบสไลด์ปาดนะครับเหมือนกับของ WE Gen 5 ที่ผมเคยใช้เป็นสีทรายนะครับส่วนต่อไป ตัว checker เนี่ยมีการลบออกไปแล้วคือ Gen 3 เนี่ยจะยังคงมีอยู่นะครับ Gen 4 ก็น่าจะไม่มีแล้วตัดตัว checker ออกไป dot หรือ pattern ที่ใช้นะครับเป็น dot แบบสี่เหลี่ยมนะครับเรียงลงมาทั้ง ด้านหลัง grip แล้วก็ด้านตัวประกับเนี่ยก็มีการสกรีนหรือ screen pattern ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับตัว marking เนี่ยมีครบทุกจุดครับมีเป็นฝั่งขวาเนี่ยตัวนี้ มันจะเป็นโลโก้ Glock อยู่นี้นะครับส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบเหมือนประมาณว่า Product of Glock อะไรแบบนี้เป็น marking ของเขาไปนะครับ fitting ตัวปืนเนี่ยถือว่าทำออกมาได้โอเคขนาดผมไม่ได้ใส่เสริมด้านหลังนะแต่ก็คือว่าจับโอเคและไม่ได้ยากมาก นะครับเคยเทียบ feeling กับ Gen 3 รู้สึกว่า Gen 3 มีปัญหาเรื่อง checker คือตอนแรกผมไม่เจอแต่พอใช้เป็นนานรู้สึกว่ามันเจ็บตัวแถวไอ้3นิ้วที่ผมขยับเนี่ยคือเหมือนมัน พอจับกดลงไปปุ๊บอะเหมือนมันมีอะไรหนีบ นะครับเพราะตัว checker ของ Gen 3 เนี่ยด้วยความที่ว่าตารางตัวนี้มันใหญ่นะครับมันจะเป็นปุ่มใหญ่ๆนะครับสี่เหลี่ยมตารางเนี่ยมันใหญ่กว่าเวลายิงไปเนี่ยเวลาปืนมันดีดกลับมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อยๆแสบมือนิดนึงนะครับก็เลยตัดปัญหานะครับ ซื้อ Gen 5 มาใช้ ต่อไปเราไปดูของแต่งเพิ่มเติมกันนะครับของแต่งเพิ่มเติมต่อไปนะครับเป็นศูนย์แบบ fiber optic นะครับเป็นสีส้มนะครับโดยเจ้าตัวนี้ไม่ใช่ศูนย์กลางคืนนะครับไม่สามารถเล็งตอนกลางคืนได้นะครับ ก็คือเป็นการช่วยเล็งแบบหนึ่งสมมุติถ้าเราใช้ศูนย์แบบของ Glock เดิมนะครับมันจะเป็นแถบสีขาวลงมาแล้วก็มีจุดตรงศูนย์หน้านะครับเวลาเราเล็งเนี่ย เวลาเราเล็งพวกเวลาเจอแสงมากๆเนี่ยมันทำให้ผมมองไม่เห็นศูนย์หน้านะครับก็เลยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นศูนย์แบบ fiber optic นะครับเวลาเล็งเนี่ยมันจะสว่างขึ้นมาเราจะเห็นทั้งศูนย์หลังและศูนย์หน้านะครับและเวลาเราเล็งจี้ไปเนี่ย มันจะเล็งง่ายกว่าเดิมนะครับผมปกติผมจะเล็งเปิดสองตาเนี่ยเวลาเล็งไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเล็งง่ายกว่าเก่านะครับเพราะมันเป็นจุดวงกลมแล้วเราสามารถที่จะมองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นตัว comp นะครับตัว comp อันนี้ใส่ออกมาเพื่อความสวยงามเท่านั้นครับปกติแล้วเจ้าตัว comp ตัวนี้นะครับจะต้องอยู่คู่กับเกลียวเก็บเสียงนะครับแล้วก็จะมีแหวนตัวนี้มาคุมนะครับแต่ตัวนี้เป็นงานสั่งทำนะครับก็ สั่งร้านที่รู้จักในเมืองแถวๆจังหวัดผมเนี่ยทำให้นะครับก็เป็นแบบตันไปเลยนะครับสามารถใส่กับ Glock ได้ทุกรุ่นเลยตั้งแต่ Double Barrel Army WE นะครับคือแกทำได้หมดนะฮะ ส่วน แมกกาซีนนะครับ ตอนนี้อะไรยังเดินทางมาไม่ถึงแต่ส่วนอื่นถึงหมดแล้วนะส่วนปืนอันนี้เจ้าของเดิมใส่มาให้นะครับกระบอกนี้เป็นมือสองนะครับ ราคาประมาณ 1,800 บาท ผมขอบอกราคานี้เลยนะครับ เพื่อที่จะแบบว่าให้เข้าใจตรงกันว่าอันนี้เป็นปืนมือสองนะครับ ส่วนต่อไปแมกกาซีนนะครับแมกกาซีนจะไม่เหมือนของ Gen 3แล้ว ซึ่งอันเนี้ยถ้าใครที่ดูคลิปผมเนี่ยก็จะรู้เลยนะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วแมกกาซีนนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ฮะ ตำแหน่งของฐานจะต่างจาก Gen 5อย่างเห็นได้ชัดครับ ส่วน การความเขาเรียกว่าไง ความ reset ไวของไกปืนเป็นยังไง ต้องบอกว่าเร็วกว่าครับ ขออนุญาตนะครับ ก่อนอื่นถอดแมกกาซีน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบการ นี่นะครับ reset ไกช่วงนี้ก็เบลอๆนิดนึง ค่อนข้างเหนื่อยกับงาน กดลั่นไกครับ ถือว่า reset ไกได้น่าพึงพอใจครับ ค่อนข้างเร็วอยู่นะครับ แต่ก็ยังเร็วไม่เท่าพวก Hi-Capa เท่าไหร่ โดยรวมเนี่ย ราคาทั้งมือหนึ่งและมือสองกำลังดีครับ ไม่แพงมากเกินไป ไม่สูงมากเกินไป เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ หรือสายสะสมก็ได้นะ Gen 5 เนี่ย เพราะว่า Gen 5 นะครับ ส่วนที่มันไม่สามารถที่จะสลับกันได้เนี่ย ถ้าที่ผมรู้สึกได้นะ ขออนุญาตถอดประกอบปืนนะครับ ส่วนที่ไม่สามารถสลับกันได้นะครับ คือตัว guide rod นะครับ guide rod เนี่ยต้องสั่งเฉพาะนะครับ โครงสูบอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ้ามี Gen 3 เดี๋ยวผมจะเอา Gen 3 มาเทียบกันดูนะครับ แต่ที่ยืนยันว่ายังใช้ได้เนี่ยที่ผมเคยลองนะ จะเป็นพวก hop กับท่อนอกนะครับ ยังใช้ด้วยกันได้อยู่ แต่สิ่งที่ใช้ร่วมกันไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของ guide rod นะครับ การวาง guide rod ของเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ จะแตกต่างกันออกไป ชุดยิงด้านบนเนี่ยสามารถยกของ WE มาใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลใส่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าแปลกที่ ENC ผมไม่เคยลอง ผมไม่พูดดีกว่านะครับ โอเค ทีนี้ก็ค่อยๆใส่กรึบเข้าไป ดังกรึบแล้ว เคลียร์ reset ไกครับ โดยรวมเนี่ยค่อนข้างดีเลย ปืนมีน้ำหนักปานกลางนะครับ ไม่ได้หนักมากเกินไป เหมาะสำหรับคนที่อยากหัดเล่นนะครับ แต่ถ้าอยากลงสนามยิงมันๆ ไม่กังวลเรื่องอะไร ผมแนะนำเป็น Gen 3 ครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ยิงอยู่บ้าน ยิงไม่ค่อยบ่อย อาทิตย์หนึ่งยิงทีหนึ่งก็ Gen 5 ครับ เหมาะเลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นปืนที่มีความสวยงามนะครับ ตัวปืนมีความเป็น modern มากขึ้น แต่ ถ้าจะเน้นแต่งสไลด์นะครับ ถ้าใครที่เป็นสายอยากแต่งปืนแบบจอห์นวิกนะครับ ก็คือพวกของ SAI นะครับ แล้วก็ Taran Tactical หรือก็คือ TTI นะครับ ก็ผมขอแนะนำเป็น Gen 4 Gen 3 ดีกว่านะครับ เพราะอะไหล่ของ Taran บางตัวเนี่ย มันรองรับ Gen 3 Gen 4 นะครับ Gen 5 อันนี้ผมบอกตรงๆว่า ไม่รู้ว่ามีของแต่งอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยใช้แบบจริงๆจังแต่รอบนี้ คือที่ผมอยากแต่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ ทำสำเร็จไปแล้ว2ปลอกก็คือใส่หัวค้อมนะครับ ใส่หัวค้อมกับตัวศูนย์นะครับ ตอนนี้เหลือแต่ตัวส้นแม็กนะครับ ที่กำลังเดินทางมานะครับ ส้นแม็กเป็นแบบ 3D Print ของชารานนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าเป็นทรงทารานหรือเปล่า เพราะที่สั่งไปคือมันเป็นไฟล์3มิตินะครับ แล้วก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าไงเป็นรูปโมเดลของมันอ่ะเดี๋ยวก็ลองสั่ง F นะครับ ก็เอามาทำสีแล้วก็ขัดเงานิดหน่อย เอ้ย ขัดงานนิดหน่อยนะครับ ในส่วนที่จะทำต่อไปเนี่ยก็คืออาจจะมีเปลี่ยนแปลงเจ้าตัวคอมนิดนึงนะครับ ตัวคอมที่จริงๆผมคิดไว้นะว่าอยากได้อะคืออยากได้สีดำแต่มันไม่มีสีดำนะมันมีสีเงิน แต่ก็สวยดี เอามาตัดกับสีดำก็ถือว่าเท่อยู่ครับ โอเค จบคลิปการรีวิวเจ้า 17 Gen 5 เพียงเท่านี้ครับ แต่ก่อนอื่น ขอถ่ายปกคลิปก่อนนะครับ ยังไม่ทำปกคลิปเลย โอเค จับแบบนี้ อาจจะยังไม่มีตัดต่ออะไรมากนะครับ แต่คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเจ้า Gen 5 ที่แต่งแบบสำเร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยเอามารีวิวแล้วก็ทดสอบยิงให้ดูกันเลยนะครับว่ามันยิงดีแค่ไหนนะครับ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ